สวัสดีครับ เรากำลังคุยถึงภาษาอังกฤษสำหรับพนักงานที่เคาน์เตอร์แลกเปลี่ยนเงินตรา หรือที่เรียกว่า money exchange หรือ exchange counter กันอยู่ครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงคำถามว่า how would you like that ซึ่งขณะแลกเงินจะมีความหมายว่าคุณต้องการธนบัตรราคาเท่าไหร่บ้าง เป็นธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ใบละ ห้าร้อย หรือใบละ หนึ่งร้อย แต่พนักงานอาจจะถามนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ โดยใช้คำว่า denominations ครับ denominations D E N O M I N A T I O N S denominations ที่แปลว่าหน่วย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยใดๆ ซึ่งรวมถึงหน่วยเงินธนบัตรนะครับ ออกเสียงว่า denominations ครับ พนักงานอาจถามว่า what denominations would you like ซึ่งหมายถึงคุณต้องการเงินหน่วยไหนบ้าง What denominations would you like ถ้าต้องการแบงค์หนึ่งพันก็ตอบว่า in one thousand baht bills please in one thousand baht bills please ถ้าต้องการใบละ ห้าร้อย บาท กับใบละ หนึ่งพัน บาท ก็ตอบว่า in five hundred and one thousand baht notes please เพราะทั้ง bill และ note หมายถึงธนาบัตร